เราได้รับเกียรติจากท่านวิภาวัลย์นะคะ ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งท่านเป็นหญิงเหล็กอีกคนหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ที่ทำงานเป็นครั้งที่ 26 ในการที่เราจัดงานสัปดาห์วิชาการนะคะ จุดประสงค์ก็คือให้เด็กได้แสดงผลสัมฤทธิ์ทางด้านการเรียนการสอนนะคะ ครูบาอาจารย์ก็ได้ฝึกฝนนักเรียนนักศึกษามาฝึกประสบการณ์บนเวทีแบบมืออาชีพนะคะ ในวันนี้ก็จะได้ รับความกรุณาเคราะห์จากผู้อำนวยการทุกโรงเรียนที่เรา ส่งนักศึกษาฝึกสอนไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะคะนำผลสัมฤทธิ์นะคะ วันนี้นำผลสัมฤทธิ์ของทุกโรงเรียนเข้ามานำเสนอบนเวทีระดับชาติและนานาชาตินะลูกนะ เวทีโรงละครวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่แห่งนี้รับระดับชาติระดับชาตินานาชาติมาแล้ว ขอให้ลูกๆภาคภูมิใจนะลูกนะว่าได้ขึ้นเวทีระดับชาติระดับนานาชาติโรงละครวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่นะคะ
เชี่ยวชาญวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้บริหารสถานการศึกษา ในเรื่องของศิลปะพื้นบ้านหรือวัฒนธรรมการแสดง ของ ล้านนาของเราค่ะก็จะเห็นได้ว่าประกาศจากองค์การยูเนสโกนะคะได้เราเป็นสมาชิกเครือข่ายสร้างสรรค์นะคะของ องค์การยูเนสโก ในด้านศิลปะพื้นบ้านนะคะแล้วก็ในเรื่องของหัตถกรรมด้วย ดังนั้นเนี่ยการ ทำเดินในภารกิจของวิทยาลัยนาฏศิลป์ก็เป็นที่ประจักษ์ค่ะว่าท่านได้ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของการในภารกิจของวิทยาลัยตัวของท่านไปก็คือต้นทุนทางวัฒนธรรมทางด้านการแสดงที่ไป ทำอาชีพในเรื่องของการเป็น organizer หรือว่าไปนี้อยู่ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงไปถึงรายได้ของจังหวัดเชียงใหม่ของเรา จะเห็นได้ว่าในส่วนของน้องๆที่จบไปแล้ว ก็จะมาเกี่ยวข้องและเชื่อมโยงค่ะนะคะกับเรื่องของรายได้ของจังหวัดเชียงใหม่ของเราด้วยนะคะนักท่องเที่ยวที่มีหมุดหมายนะคะเป้าหมายของเขาที่อยากจะมาเที่ยวในประเทศไทยก็เชียงใหม่เราก็ถือว่าเป็นลำดับต้นๆด้วยซ้ำนะคะ โดยเฉพาะประเทศจีนนะคะก็อีกไม่นานเราก็คงจะเห็นนักท่องเที่ยวค่ะได้มาจากประเทศจีนและประเทศอื่นๆ เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตรงนี้ค่ะในส่วนของวัฒนธรรมการแสดงประเพณีต่างๆวัฒนธรรมอาหารของเราเองนะคะที่เป็นเสน่ห์ที่สามารถที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวของเราเนี่ยเข้ามานะเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ เป็นการสร้างรายได้ให้กับจังหวัดของเราด้วยนะคะเอาไว้แล้วว่าจะอยู่กับท่านทั้งวันเลย แต่ปรากฏว่าวันนี้มีงานแทรกเข้ามาอีกหลายๆงานด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งขณะนี้เนี่ยก็ได้